ไปไหนก็ได้จะไป กลางบนก็ได้ หรือจะร่อนไปเกาะก็ได้
<laughs>
1,000กลางร่มยังไงก็ถึง โอ้โห ไปแอบอะไรตรงนั้น เมืองนี้ขอบสุดๆไปเลยนะ ไม่ใช่หมายถึงเรา
3 คันไม่แวะ
ไม่ใช่หมายถึงเรานะพี่หมายถึงเพื่อนอะ พี่เปิดแมปดูดิ ไปแอบอะไรตรงนั้น เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดมีคนถามมาเล่น PUBG นี่เราใช้ปืนอะไรเป็นหลักนี่เราตอบยากนะ
ใช่
เพราะเราหลังๆนี่เราก็ใช้มันทุกปืนอะ
เอออะไรมีอะไรกูก็ใช้อ่ะ
ปืนแปลกๆประหลาดประหลาดอะไรก็ใช้ ปืนไหนที่ด่ามันบ่อยๆถามว่าใช้ไหมก็ใช้
ใช้ น้องใช้ปืนอะไรเป็นหลักเหรอว่างั้นนะวิกเตอร์ ฮะ <laughs>
จับคู่กับ VS
อ่ะเป็นไงล่ะ แล้วมันจะไปยิงกับเขาชนะเหรอว่างั้นนะ
เคย
กูก็ชนะมาแล้วอ่ะ
ก็เคยได้แชมป์มาแล้วอ่ะเคยแบกวิกเตอร์กระบอกเดียวไม่มี snipe อ่ะแล้วได้แชมป์มาแล้วด้วยอ่ะ
เอาเฮียอะไรวะ
พายุเข้าพี่ พายุมาแล้วเห็นไหมอยากรู้ใครเป็นคนปักตะไคร้ ไม่ใช่ฝน
อีแปะ
โอ้ยมองไม่เห็นโอ้ย
ใครวะ
อะไรวะเนี่ย เดินติดสถานะสโล เฮ้ยไปแปะ skin รถตู้ไว้ก่อน จำได้รถตู้เรามี skin นี่เรียบร้อย ผมว่าพี่อาจจะได้ปืนใช้ปืนเดียวกับผมแน่เลย
ก็ใช้ M4
เอาล่ะ ไม่ใช่ทางนั้นคนละปืนละ แต่ก็น่าจะผลิตโรงงานเดียวกัน
ใช่
เพราะผมใช้ M249
อืม เอ้ย
<laughs>
เอ้ย
อะไร ของดี
เอ้ยปืนจ่า
เฮ้ยเอาด้วยเปล่า
อืม อ่ะก่อน
<laughs> เอาจริงเหรอ อีกแล้วเหรอ
ตั้งกฎเลยตีตัว ตีหนึ่งยาเปลี่ยนแม็ก M249 วิน
ขับวิน ผมใช้เป็น75นัดแล้วกันใส่ดีโหลดเดียวว่า เพราะผมติดนิสัย
เดี๋ยว กูไม่ติด
แล้วก็แบกกระสุนไป300นัดพอเรียบร้อย
แน่
วิ่งฝ่าดงกระสุนแง่เลยอยู่ๆเลือดลดอย่างนั้น
เดี๋ยวสิ
มีมอไซค์ตรงนี้
ไปขึ้นพารามอเตอร์มา
มุมผมไม่เห็นอะมันออกมาจากมุมพี่อะ จะสอยเหรอ
ใช่
<laughs> ไม่ยกด้วย ไม่ยกด้วย กล้าบินผ่าน
ไปอย่างไวเลยไปอย่างไวเลย
กล้าบินผ่านมาแถวนี้ทางนี้ก็แช่ไม่ยกเหมือนกัน
ไปอย่างไวอ่ะ ทีแรกน่าจะคิดไอ้สัตว์เอ้ยแม่งเดี๋ยวกูสวนแม่งเลยโอ้โหแม่งยกเถอะยกเถอะ
กี่นัดนะบวกไป150เหรอ
เดี๋ยวนะ160
อ๋อแม็กแต่งเต็มแม็กดำแม็กดำพายุอีกแล้ว
ฮะ อีกแล้วเหรอ
<laughs> พายุเข้าอีกแล้วพี่ ดวงเราไม่ดีแล้วมั้ง เจอแต่พายุเนี่ยวันๆติดสถานะสโล
โอ้หนักกว่าเก่าไอ้กู
เข้าบ้านเลยเข้าบ้านเลยเข้าบ้านโดนจีเลย โอ้โหเข้าบ้านก็ยังไม่รอดบ้านกระจกแตกแล้วไงวันนี้ นี่ ขึ้นมาเล็งแบบเท่ๆเฮ้ยเจอเหยื่อพี่ บักกี้ผ่านหน้าเราไป เงย ไงไงไง ไง โดนด้วยมีเลือดอาบนิดหน่อย มันจอดอะพี่มันจอดบ้านนี้ไปที่อื่นกันต่อ
โอ้ยนู่นนู่นนู่นวิ่งไปนู่นแล้ว
หลบแบบดิจิตอลด้วย ซิกเซ็กคมอน ไปดีกว่า ไป วิ่งมาถึงนี่แล้วแหละสงสัย มีเพื่อนมันมารับ จอดรถ ตายจ้ะมึงอะ มาบีบแตรดอกหู ไปไหนมึงจะหนีไปไหน หนี หนีมาบีบแตรดอกหูอยู่ มันจอดเงียบๆก็น่าหมั่นไส้พอละ ไปตาเราต้องไปแล้วล่ะพี่ ถึงคิวเราที่ต้องไปแล้ว เล่นที่ไหนอะ มีแต่คนเล่นหมดแล้ว
ไม่รู้
ที่ไหนก็ได้บ้านนี้มีอยู่แล้วแหละไม่ต้องสืบเลย มาพลีชีพ ไม่มีซีโฟเลย โอ้ย ใครยิง อ๋อ อยู่แถวนี้เหรอ มาเขียว เราต้องไปต่อ
เดินไหม
ได้นะ
ไอ้เหี้ย
รถมา ระวังรถส้ม ยิงเลยไหม ตาย เปลี่ยนกระสุนอีกแก ตายปุ๊บเปลี่ยนกระสุน
อันนี้เปลี่ยนได้ไง
นั่นนะมาเขียวนั่นนะ
ยืนกันเป็นบอยแบนด์เลยสัตว์
เข้าวงก่อนดีกว่าเรา
นี่ เดี๋ยว
บ้านแถวนี้น่ากลัวทุกหลังเลย ขึ้นเลยไหม ไปหาหินแอบกันดีกว่า โอ้ ม้าเขียวเล็งเรานี่หว่านึกว่าเล็งใครเล็งเราโอเคได้ งั้นผมมานั่งอยู่ตรงนี้ตรงนี้นั่งได้พี่
โอ้ยเหี้ยข้างบนเขา
ขึ้นมาขึ้นมา
ข้างบนเขาเรา
ผมมาแล้วผมมาดูละ
อย่าเพิ่ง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 ขยับอย่าเพิ่งขยับ
ผมขึ้นมาแล้วพี่
โอเค
เอื้อ
โอ้โห
ปืนมัน เงียบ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 เอื้อ ระวังนะ มันโผล่มาแค่ หัวกับปืนหน่อยเดียวเอง
ไอ้เหี้ย
เห็นไหม ผิดหวังแล้วสิ <laughs> ความสุขพวกเรา